สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ผมหน่อยร้อยวิวเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับผม อีพีนี้คือเก่าครับ ผมจะพาทุกคนไปทำในสิ่งที่มนุษย์บนโลกนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงควายนะครับ พูดแล้วไปกันเลยครับ
อันนี้เป็นกระสังนะครับผม ภาษาไทยเรียกกระสังนะครับ ภาษาอีสานพื้นบ้านเรียกหมากสังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เยอะแยะเต็มต้นไปหมดเลยทุกคน เต็มต้นไปหมดเลยครับ ไปตกบ่อโคลนมาจากไหนเนี่ย ฮะ โชคดี ไปตกบ่อโคลนมาจากไหนเนี่ย เลอะหมดเลย ไม่รูปหล่อเลยนะเราเนี่ย ส่วนอันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ภาษาไทย แต่ภาษาอีสานพื้นบ้านเขาเรียกว่า บักข้อยเสียกนะครับผม บักข้อยเสียกนะครับ เห็นเหมือนปลายเขาจะมีลักษณะเหมือนแบบนี้ครับผม เหมือนอวัยวะเพศผู้ชายนะครับผม เนี่ยแบบนี้ครับผม เห็นบ่ครับ ภาษาอีสานเอิ้นบักข้อยเสียก บักข้อยเสียก บักข้อยเสียกนะครับผม <laughs> ดีนะครับ ผมบ่ได้เว้าเล่นนะครับผม ว่า นี่ครับ มันจะไม่หุ้มนะ มันจะไม่หุ้ม มันจะไม่หุ้มเนี่ยนะครับผม มันจะไม่หุ้มเอาตัวนี้มันเนาะ มันจะไม่หุ้มมาตรงปลายมันนะครับ ผลสุกมีลักษณะสีเหลืองนะครับ นะครับผม อันนี้ไม่รู้อะไรกินไปแล้วนะครับผม <laughs> เอาได้ดูผลสุกนะครับผม ก็มีนกมากินหมดแล้วครับผม เหลือแต่ผลดิบเนาะ ไม่ต้องดูหรอกครับ
บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องเบิ่ง คันซั่นบ่ต้องเบิ่ง ไปเลี้ยงควายคือเก่า